ระวังคาน
หน้าลอกเปิดยังสมมติจนสุดแล้ว
อ่ะโอเคพอ ระวังคานนะลูกเหมือนเมื่อกี้เรียบเรียบอย่าให้มันโดนคานข้างบนอ่ะ อ้าวพ่อมึงโดนแน่อ้าวเกี่ยวหัวแหวงยัง
ปล่อยไว้ก่อนอย่าเพิ่งปิด เออให้มันลงไปก่อนแล้วค่อยปล่อยค่อยปิด อ่ะแล้วก็วางเอ็นวางเบ็ดก่อน ใส่ลำเยอะเกินไปหรือเปล่าเอา
เดี๋ยว อืม
เยอะเยอะเยอะ
อยู่แล้ว
เยอะเยอะเยอะอย่าหลุดเด้อถ้าหลุดนี่ไม่ให้กลับบ้านนะ
วิ่งเข้าปลามันไม่ออกนอกวิ่งเข้ามาหาเลย
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
แต่มันงอ
ก็ไม่เล็กหรอกเนาะ
ไม่เล็กนะ
เพราะว่าเบ็ดมันงอขนาดนี้
โอ้ยใหญ่นี่หว่าอุ้ยเฮ้ยเกี่ยวนิดเดียวเองอ่ะ จะหลุดแล้วเนี่ย เกี่ยวปากนิดเดียวเอง
เอาเอา เออเออเอาเอาให้พ้นน้ำหน่อย
เข้าไปฝั่งนั้นเดี๋ยวหนูไปช่วยไปเร็ว
ดูนะฮะ
ระวังเบ็ดหลุดมือ
ไม่หา ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ระวังเบ็ดหลุดมือ
ไปเดี๋ยวหนูไปเดี๋ยวหนูเอาตรงนี้
ลองใส่รองเท้าใส่รองเท้า
แม่ดูให้หนูด้วยนะ
สำคัญสัน
อืม
เดี๋ยวหนูไปช่วยพ่อก่อน
ผิวจำเป็นเพราะไหวไหมเนี่ย
ทำไมหนู
สองพ่อลูก สองพ่อลูกผีบ้า สองพ่อลูกชอบอ้าวอ้าวม้วนขึ้น ม้วนขึ้น ยกเลย เบ็ดหักไหม
อ่ะจับคันไว้เบาๆเลยเดี๋ยวนะนะสามโลได้
อ่านข้างดิ ไม่เห็น <laughs> turn turn ไป
หย่อนลง
อืม
หย่อนลง
ไม่เห็นหนักเลยพ่อ
สองพ่อลูก
แค่นี้เองไม่เห็นหนักเลย
แทบนะอยู่เฉย
อืม
งง
<laughs> โอเค
แล้วก็ปล่อยกลับสู่ธรรมชาติ
ใช่เหรอ
เยอะขึ้นมา
โอ้หนัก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 
อะ
เยอะขึ้นมา
หมุนหมุนขึ้นให้สุดหน่อย
หมุนขึ้นให้สุด
เอ้ย
มันหมุนไม่ได้ลอกไม่ไหว
โอเค หันหน้ามา
อะพออะหันหน้ามาค่อยๆหันค่อยๆหันถอยละเออหันไปหันไปหันไป
อะหันหน้ามาหาแม่ เอ้า ไม่หันหน้ามาหาแม่เหรอลูก
แป๊บแป๊บแป๊บอันนี้อยู่ มันจะติดอันนั้น
พอได้ปุ๊บหนูจับตรงนี้เลย เออหันมาหาแม่
หันมาทำไมอะแม่ถ่ายวิดีโอก็เดี๋ยวมาเยอะมาก็ถ่ายไม่ได้หรอก
เออ
เออจับไว้จับไว้จะขึ้น
อืมหมุนแทนที่จะหมุนให้ขึ้นตัวเองก็เอายาวไปเกินไปเอาไป ให้พ่อปลด
เอามาค่อยปล่อย หันมาหันมาโอเคครับยืด
จะเอาเปล่า
เออ ไม่เอาดีกว่า
เอาไปฝากปู่กับย่าเปล่า
งั้นก็เอาไปก็ได้หรือไม่เอา
หรือไม่เอา เออเอาปล่อย
ปล่อยสู่ธรรมชาติเหมือนเดิม กินตั้งพ่ออย่าลืมปล่อยหนูด้วย
เอาได้เลยนะพ่อก้มอยู่ได้อยู่ เตรียม เออจับเบ็ดจับอะไรให้เรียบร้อย
เอารวบรวบ
ให้มันได้จังหวะ
หัว
แม่ดูดิมันเหมือนกินแล้วอะ
อืม
ดูมันดูกระดิกเห็นไหมหนัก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 
ตี
ติดอะไรเนาะอย่าเพิ่งดึงลูกอย่าเพิ่งดึง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ติดอะไร ได้ปลาตัวใหญ่เหรอ
เห็นฟอง แต่ที่พ่อไม่อยู่ก็กินได้
ดิ่งออกรอบ
โอ้ย เดี๋ยวก็หัก
อย่าหลุด
อ่าพ่อพ่อเออ ตึงแล้วของพี่
อืม
อยู่ มา
เอาให้สุดๆ อ่าโอเคหัน เอาให้มันสุดเลย สุดยัง สุดแล้วใช่ไหม
สุดแล้ว
หนึ่งตัวจ้า สองตัวแล้วใช่ไหม
ใช่จ้ะ
โอเค เก่งมากเอาพ่อ
พ่อ หนูได้สองตัวกว่าพ่อแล้วนะ เอาเอาเอากวงงับมือ
ย้ำตัวขี้
วันนี้พ่อลูกมาแข่งกันนะ ตอนนี้ลูกนำอยู่ สองหนึ่งใช่ไหม สองหนึ่งเบา เอาขึ้นอีกนิดนึงเออพอพอแค่นั้นแหละ สองหนึ่ง สองหนึ่ง อะ
เดินสอง
เอาไปนู่นตรงกลางตรงตรงตรงกลางไปให้มันได้จังหวะ
โอ้ย อะไรเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เพี้ยงใหม่
ยังเหลืออยู่ไม่เป็นไรหรอก
ก็บอกว่าเราดูคานดูเสาด้วย จะยกขึ้นสูงเอาดีๆ กะจังหวะเอา
อะไรอ๋อลืมเปิดลอกเออก็ว่า
จาน
เนี่ย
ดูมันม้วน
เดี๋ยว
พ่อดูดิ มันเป็นอะไรเนี่ย
อะวัดแรงๆหน่อยไม่ใช่อื้อแต่ปากวัดมือด้วย หมุนขึ้นมา ไหนขอดูหน่อยดิหมุน หันมานี่
พอ
หันมา โอ้โห อ่าสามไม้สามแล้วมึง พ่อมึงแพ้ลูก ไม้สามแล้ว ไม้สามแล้ว วัดนี้ไม่ใช่อื้อแต่เสียง วัดมือ อ้าวพ่อได้ละ
ปลาก็กินกูไม่ต้องมานั่งกดมึง
เออ เอาก็ต้องบดดิ
โอ้ของเขานี่แบบว่าอะไรเนี่ยสามแล้วครับ ดูกินหมดเกลี้ยงเหมือนเดิม
หัดดูเบ็ดด้วย ถ้าแม่ไม่บอกหนูจะรู้ไหมล่ะว่าปลากินต้องหัดดู ถ้าจะตกอะต้องหัดดูด้วยว่าปลากินยังไง
ใช้ตัวเบ็ด
เอาไปใส่
รอพ่อก่อนให้พ่อเขาเย่อก่อน
ใช้ตัวเบ็ดเป็นแล้วทีเนี้ย มึงไม่ต้องอายลุงแล้ว
พ่อพ่อเรือ
ตัวเบ็ดเป็นแล้ว สู้ลูกไม่ได้ ไม่มีเวลา
วี่วี่ตอนนี้กี่ไม้ละ
สามไม้แล้ว
สามไม้ใช่ไหมพ่อได้กี่ไม้
หนึ่งไม้
ไม้เดียว อย่าอย่าตัวเองแล้วฮะอย่าเพิ่ง
ไปก่อนเลย
ให้พ่อก่อนให้พ่อเยอะก่อนหนูค่อยวัด
ใจเย็นใจเย็น
เออหนูไม่ต้องรีบร้อน เพราะว่าวี่นำไปแล้วสาม
นำไปแล้วสามไม่เป็นไรหรอก ถ้าเกิดพ่อได้สี่ไม่เป็นไร
อยู่แล้ว
สู้สู้
สู้ โอเคนะ
นี่เตรียมเบ็ดตัวเองให้เรียบร้อยเปิดอะไรอะไร มันจะได้ไม่เป็นเหมือนเมื่อกี้ มันจะได้ไม่ฟู่อ้าวเตรียมตัวเอาจังหวะดีๆ
เปิดลอง
ไปไกลๆแรงๆหน่อย เออ วาง ก็ทำให้มันดีๆ วางดีๆ ตรงไหนให้
เขาบอกว่าอะไรให้เอาลงมาอีกเบ็ดอะ ให้ไกด์มัน
ดึงดึงลงมา อ่า ถูกต้อง
อืม
อ่าพอ ดึงก็พอ เฝ้าดูทีเนี้ยว่าปลามันกินแบบไหน ดูตรงปลายหน่อยนะ
ปลายตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่
หยุด นี่มีตัว นี่วัดนี่ อืมเล่นสบาย
เดินออกไปดิอย่าไป
เล่นไฟใหญ่
เออ
เออมันตีเป็นตีไม่คอมพ่อด้วย
ค่อยๆวางเหมือนเดิม เอานั่นมาเกี่ยวลงข้างล่าง เมื่อกี้มันหลุดเหรอ
มันหลุดตะกี้แรงใช่ไหมแล้วก็หลุดปล่อย
อืมเอาทีนี้
โล่แล้วมันก็หลุด
ได้ไม้นี้ให้ได้นะ
นั่งตรงนู้นได้ไหม
ต้องวัดแรงๆนะพี่
โอ๊ต
ไปไกลๆหน่อยกะจังหวะดีๆ อะค่อยๆม้วนวางก่อน วางยังไง สอน อ่า อ่าดูเองนะ สังเกตเอาเองตัดสินใจเองเลยว่าปลากินไม่กิน วัดแรงๆ วัดมือนะไม่ใช่วัด ไม่ใช่วัดเสียง ยังค่อยไป เห็นไหมน้องยิวชินแต่ตะข่ายใช่ปะ
อืมจะขายต้องลองอาหารให้มันตัวเบ็ดด้วย
หลุดไปสามตัวแล้วใช่ไหมพี่
อือหือ
ตัวนี้เอาขึ้นนะ วัดแรงๆ
จะเอาสี่เลยได้ไงพอเสมอกันไม่ได้เหรอ
อะไรเสมอ
เสมอกับพ่ออะ
พ่อเพิ่งได้ตัวเดียว
สอง
เออสองตัว
อิวได้สามพ่อได้สอง
เมื่อกี้ม้วนเข้ามาแล้วมันติด
อิวได้สามไม้ พ่อได้สองไม้ พ่อไล่มาแล้วนะวี่ต้องเอาตรงนี้ให้ได้ รู้เปล่า
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ใจเย็นๆอิวต้องหัดดูว่าปลากินหรือยังดูดิ ถ้ามันดึงวืดเนี่ย วัดแรงๆเลยนะ
นั่นน่ะ
วัดแรงๆ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งตอนวิ่งเอ็นตึงก็วัด สวายเนี่ย สวายตัวเล็ก สนุกละมึงอิวทำไงมันวิ่งทิ้งแล้ววัดทุบ
ไม่ไง กว่าจะลุกได้ไง
ต้องไวกว่านี้ลูก
ต้องไวกว่านี้ กว่าจะลุกไง กว่าจะลุกได้
ดีการหัดหัดมาในตัวจากที่มันเป็นคนอื่นๆจะได้ไว เอ้าคือคืออะไร
คือ
ขอกินลูก
ของใครกับของใครล่ะ กินพร้อมกันหรือเปล่า ดูสสนใจตัวเองของตัวเองก็ใกล้แล้ว
อยู่
ดูของวี่อย่าลืม เบ็ดเราเราจะสนใจ เราแข่งกันอยู่ เราต้องสนใจของตัวเอง อย่าสนใจของคนอื่น วี่แข่งกับพ่ออยู่นะ ฮะเอาสิ ได้ไหม
นักนักนัก
เออ มาแล้วพ่อ
ตาย
ไอไอไออิวนำอีกแล้วครับ <laughs> สี่นึกว่าจะพ่อมึงสามอายุสี่ กี่ไม้
สี่ไม้
เออเฮ้ยสี่ไม้
ข้อสามไม้
สี่ไม้ อะ
ตัวแค่เนี้ย
เอาไปไปเดินไป
เฮ้ยเอาตัวใหญ่กว่านี้หน่อยดิ
เดินไปเดินไปกับพ่อ เดินไปใส่รองเท้า เดินไปอะไร เดินไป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 เดินไปเร็วเร็วสิลูก
เอ๊ะ
เดินออกไปให้ใกล้ๆพ่อหน่อย
ดูดิ หน้าตาเหมือนกันเลย
อ่า โอเควางตรงนั้นแหละ ให้พ่อปล่อยตรงนั้นแหละ
ติดพ่อลูกนี่ไง
สิบ
พ่อยูสี่ใช่ไหม
ยูสี่ข้อสาม
เออ เห็นไหมมันมันได้พอดีอุดหวิดกันเลย
ขอบคุณนะพ่อที่เสียสละให้หนู
<laughs> มันไม่เสียตลาดหรอกพ่อมึงอะมันจะเอาจน
ขอบคุณนะที่ตกปลาได้แล้วก็หนูจะได้
ไม่ถ้าถ้าวี่ถ้าวี่ไม่ได้ไม้นี้พ่อเสมอวี่ไงสามสาม
ดีนะที่หนูได้ขอบคุณนะจ๊ะพ่อจ๋า
มา มานี่ มานี่
ให้พ่อปล่อย
ใจดีมาก พ่อบอกว่า
อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆห้ามขยับ
กินมือพ่อแล้วมั้ง
นี่ไปรอ
ไงหนูส่ง
แพ้แพ้ได้ไง ลุงได้สิบเธอได้ เธอได้สิบเอ็ดเธอก็ต้องชนะใช่ปะล่ะ
ได้สิบเอ็ด เออ
ก็หนูไม่มีอะไรเลือกอะเขาให้เลือก
เอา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 ตีตี
อะตั้งใจ เอาไปแบบสวยๆหน่อย
ไกลๆสวยๆจะออกไปมาก
ระวังตกน้ำเด้อ
ไม่ตีตี
ใกล้ไปไหมลูก แต่คราวหน้าไม้หน้าเอาไกลกว่านี้หน่อยนะ โอเคไหม พ่อ
ยอมละ
เชือดแบบนิ่มๆอะ แม่งไม่วัดเลยติดใช่ไหมเฉย มันกินไงอุ้ยตัวใหญ่มากเลยพ่อ
เว้ยโอ้ได้ไซส์
นี่ขนาดไม่วัดนะ
ได้ไซส์เว้ย
ตัวใหญ่อะ
ฟัน
นี่ขนาดไม่คัดนะ
แหม ก็ใช่ไงก็มันกินตั้งนานแล้วไงแหมที่แม่ไม่พูดนี่ขนาดไม่วัดนะเนี่ย แต่กติกามันต้องวัด
เต็มปาก
มันต้องวัดเข้าใจปะ
แต่หนูไม่อยากวัดอะกลัวสงสารมัน
เอาพ่อเดี๋ยวก็กระบังกระบังล่วงไอ้กะไอ้นี่ล่วง วี่ระวังตกน้ำถอย วี่ถอย วี่ถอยเดี๋ยวพ่อทำเอง
มันครับ
สัตว์แพง
วี่ถอยออกมานะพ่อมาดูดิ พ่อมาดูโอ้มันได้ตัวใหญ่เว้ย
ไหนอะ
นู่นไปไกลๆไม่ได้นะโยนออกไปไกลๆ
มันจะกินอะไรอีกโอ้ยอย่าทำเบอร์แล้ว หนูได้ห้าแล้ว หนูได้ห้าก่อนพ่อแล้ว หนูได้ห้า พ่อได้สี่ เกือบเสมอ
โอ้เจ็บวี่อุ้ยขาแม่
สองตัวแน่นอนเลย
เออ ยิ่งโยนยิ่งไกล
เก่งมาก ปล่อยก่อน อ่า เห็นไหมเห็นไหมเออโอเคเอาวาง วางเสร็จแล้วก็ม้วนค่อย
เนี่ยพ่อให้ตีก่อนมา แล้วเรามาลองไม้นี่ไหมจะได้ชนะเลยวะ
ๆวางก่อน วางดิลูกวาง ไม่ใช่ วางขึ้น ไม่ใช่ ข้างบน เออ ม้วนยัง
ก็เมื่อวานจะเอาตัวนี้ลง
อะ ตึงแค่นั้น โอเคจบ
เมื่อกี้มันวิ่งมาฝั่งนี้เลยอะ
เข้าข้างอะไรก็มีกี่ไม้
ห้าไม้
เออ แล้วพ่อกี่ไม้
สาม
สามไม้
เออ มันก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วว่าใครชนะ เธอจะมาไม้นี้อะไร เธอไม้นี้เธอก็ยังได้สี่อยู่ดี เธอต้องตกมาได้สองตัว เธอถึงจะเสมอ
เออสองตัวข้อยกไม่ไหวพอดี หนูก็ช่วยพอไม่ได้แล้วมันใหญ่ไป
มีได้ห้าไม้แล้วใช่ไหม
ใช่นะคะ
โอเค อะ
พ่อได้แค่สาม
ใจเย็นก่อนอิวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ต้องวัดให้มันแรงกว่านี้ เงียบกริบ เอาหลุดหลุดไหม
หลุด
อิวมันนำไปสะห้าอยู่เหรอ
เนี่ย
<laughs> พ่อมึงได้เลยครับ
ได้แค่สี่แค่เนี้ย
เอ้าเขาก็ตามมาแล้วนะเหลือแต้มหนึ่งนะนะ อ่าสี่ไม้
แค่เนี้ยก็แค่เนี้ย
เออพอแพ้แล้วอิวไม่ต้องห่วงทำไม่ทันหรอกก่อนจะตีก่อนจะอะไร
สี่ไม้สี่ไม้
เนี่ยได้แค่สี่แค่เนี้ย
ถึงแล้วลูก
ใช่หนูกินแล้ว
ปล่อยมันเถอะ มันไม่สนใจตัวเอง ถ้าแข่งกันก็แพ้เขา เพราะว่าตัวเองไม่สนใจเบ็ดตัวเองไง แหมกูรำคาญมาพ่อละพ่อมึงตีเต้นขึ้นมาละโอ๊ย